ยังไม่ทันจะเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ ก็มีข่าวเกี่ยวกับแผนงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Ford ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับรถกระบะยอดนิยมอย่าง Ranger โดยสื่อยานยนต์ชื่อดัง Automotive News ได้รายงานว่า Ford ได้เปิดเผยถึงแผนงานการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทในอนาคต ให้กับตัวแทนจำหน่ายได้รับทราบ โดยจะเน้นไปที่การพัฒนาต่อยอด จากรถยนต์รุ่นที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วเป็นหลัก มากกว่าที่จะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ เหมือนที่หลายค่ายรถยนต์ทำกัน ตัวอย่างหนึ่งที่ Ford ได้ทำไปแล้วก็คือ Mustang Mach-E รถ SUV ไฟฟ้าที่พัฒนามาจากรถสปอร์ตอย่าง Mustang นั่นจึงทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่า รถยนต์รุ่นที่ได้รับความนิยมอย่าง Ranger Escape และ Focus จะอยู่ในแผนเปิดตัวเวอร์ชันไฟฟ้าในอนาคต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ไม่ต่ำกว่า 40% ของยอดขายทั้งหมดภายในปี 2030 ก่อนหน้านี้ Ford ได้เคยพูดถึงแผนการพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดของ Ranger Mustang และ Bronco ไปแล้ว ว่าจะมีการเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องเวอร์ชันไฟฟ้า แต่ในระหว่างการประชุมกับตัวแทนจำหน่ายล่าสุด Ford ได้นำเสนอความเป็นไปได้ในการผลิตเวอร์ชันไฟฟ้าสำหรับ Ranger และ Bronco ซึ่งรถทั้งสองรุ่นก็ใช้แพลตฟอร์มร่วมกันอยู่แล้วในปัจจุบัน Ford F150 Lightning เป็นรถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เพิ่งเปิดตัวไป และได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นจากลูกค้าชาวอเมริกัน ซึ่งแน่นอนว่ารถกระบะขนาด Full Size รุ่นนี้ถูกทำตลาดในสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก ซึ่ง Ranger EV จะเป็นการตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการใช้งานรถกระบะไฟฟ้าที่ไม่สามารถหาซื้อ F150 Lightning ได้ในประเทศของตัวเอง แม้ว่าในบางตลาดอาจจะมีโอกาสนำเข้ารถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้ไปจำหน่ายได้ก็ตาม แต่ก็ต้องเป็นรุ่นพวงมาลัยซ้ายเหมือนในตลาดสหรัฐอเมริกา กลยุทธ์การเพิ่มเวอร์ชันไฟฟ้าให้กับรถยนต์รุ่นยอดนิยมที่มีการทำตลาดอยู่แล้วในปัจจุบัน จะแตกต่างไปจากรูปแบบที่หลายค่ายรถยนต์ทำกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Mercedes-Benz หรือ Hyundai ที่มีรุ่นเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง อย่างไรก็ตาม Ford ไม่ได้เป็นเพียงค่ายรถยนต์เดียวที่ใช้กลยุทธ์นี้ในการขยาย line-up รถยนต์ไฟฟ้า Subaru Mitsubishi ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่มีการเพิ่มรุ่นไฮบริด Plug-in Hybrid ให้กับรุ่นรถยนต์ของตัวเอง จากนโยบายนี้เองทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เห็น All New Ford Ranger ที่จะมีขุมพลังทางเลือกที่แทบจะครบในทุกเทคโนโลยี ทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายใน ไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด ไฟฟ้า แต่ที่ยังไม่มีข่าวคราวก็คือขุมพลัง fuel cell หรือไฮโดรเจน ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตก็เป็นไปได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Ford ยังสามารถครองความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีในตลาดรถกระบะปิกอัพของโลก พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ